ผม
มาต่อกันอีกสักข่าวหนึ่งไหมคะคุณเยสที่ร้อนแรงไม่แพ้กันวงการละครลั่นสั่นสะเทือนทีเดียวเชียวนะคะ
ครับ โอ้แซ่บจริงๆ ครับผม ครับ
กับการที่เริ่มต้นจากคุณตุ๊กกันตนาคุณตุ๊กตากันตนานะคะคุณตุ๊กตาดิษยนันท์นี่แหละค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ออกมาโพสต์ Facebook แบบอดรนทนไม่ไหวนะคะว่า ดาราที่จ้างมาแสดงละครนะคะ
ครับ ฮะ
ไปรับอีเวนต์นะคะขณะที่ฉันจ้างเธอมาเล่นละคร
ครับ ครับ
เมื่อเธอขอไปอีเวนท์ทั้งทีมก็ต้องรอเธอต้องปรับคิวต้องปรับ
ครับ
rundown ต้องปรับ
ครับ
shooting script ทุกสิ่งเพื่อให้
ครับ
match กับงานของเธอใช่ไหม
เขาเรียกว่า break down นะ ฮะ
break down script
เบรกกันจริงๆเลย
หลายๆคนได้ติดตามอ่านแล้วซึ่งความยาวนี่เรียกว่าหนึ่งหน้ากระดาษ A4 แน่นๆเลยนะคะบรรทัดไม่ต้องเว้นเลยนะคะ
ผมต้องบอกเลยนะครับว่าปัญหานี้เนี่ยนะครับเราบรรดาผู้จัดหลายคนเนี่ยเจอปัญหานี้
ค่ะ แล้วเมื่อจะบอกให้นะว่า Facebook คือแหล่งรวมของเพื่อนฝูงที่สนิทสนมซึ่งกันและกันนะคะเมื่อพี่ตุ๊กตาโพสต์
ครับ ครับ
อาตู่นพพลมีมาโพสต์
ครับอาตู่นพพล
ตอบโต้กัน
อาตู่นพพลเนี่ยฮะ
สั้นๆและเจ็บมาก
อยู่ ส่ง ครับผมนะฮะอาตู่นพพลเนี่ยนะฮะพูดกันสั้นๆเอาคุณลองอ่านไปด้วยแล้วกันนะ
คุณ มา ฉันอ่านให้ฟังนะคะ
ครับผม
คุณตุ๊กตาครับ
โอ้โหขอเสียงเทปทุ้มด้วย
ทุกคำที่เขียนขอบคุณมากๆโดนใจถูกใจสะใจ
ครับ ครับ ครับ
และจบลงที่เศร้าใจในความประพฤติเลวๆ
โอ้โห
เห็นแก่ตัวเช่นนี้
ครับ
ระยะนี้จะเกลียดคำว่าอีเวนต์มากๆ
ครับ
คือถ้า
มึงว่ากันตรงๆเลยละกันเอาโอเค
ถ้ามึงไม่เป็นนักแสดงก่อน
ครับ
จะมีใครมาจ้างมึงไหม
ครับ
ไม่สำเนียกเลยเราก็วงเล็บขอโทษที่ของเริ่มขึ้นครับ
ครับผม
จากนั้นพี่ตุ๊กมาต่อจ้ะ
พี่
อย่าลืมนะคะว่าทั้งสองท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของวงการบันเทิงวงการละครนะ
ตุ๊กตา ครับ แล้วการใช้ Facebook เนี่ยนะฮะ
แต่
เหมือนจดหมายเปิดผนึกอะ
อ่ะพี่ตุ๊กตามาต่อนะคะบอกว่า
ครับ ครับ
พี่ตู่คะคงมีคนทำงานหลายคนที่พูดไม่ออกอึดอัดจริงๆ 70% ของค่าผลิตก็เป็นค่าตัวนักแสดงแล้ว
ครับ
ยังไม่ทำงานให้คุ้มกับเงินที่ได้รับ
ครับ
โลภไม่เห็นแก่ทีมงานตาดำๆที่เขากว่าจะได้ค่าผลิตสักชั่วโมงเขาต้องทำงานกันหนักแค่ไหน
ครับ
ยังจะเอาไปเปรียบเขาอีก
ครับ
ที่พูดมาดาราที่ดีก็มีนะคะ
ครับ
พวกเราก็รู้ดีแต่ไอ้พวกที่เห็นแก่ตัวเนี่ยมันแวบมาแล้วก็จากไปอย่าง
ครับ
อะไรเนี่ย
อย่างมาเร็วไปเร็ว
มาเร็วไปเร็ว
นะฮะ เขาบอกว่าเรา
เราก็นั่งดูคนใหม่มา
ครับ
คนซ่าเก่าจากไปอนาจใจจริงเจ้ง
คำถามจะเกิดอยู่สองประเภทด้วยกันนะครับสองคำถามอะไรๆอย่างที่หนึ่งคือใครฮะพี่ตุ๊กตากระดาเนี่ยโพสต์ลงมาเนี่ยนะครับสิ่งที่เราบรรดานักข่าวพยายามที่จะหากัน
ใคร ค่ะ แอนวิเคราะห์ให้ฟังกันตนาตอนนี้ถ่ายแค่สองเรื่อง
ครับ
เสือสั่งฟ้ากับป่านางเสือมีสองเสือ
ครับ ครับ เสือสั่งฟ้าสอง
ใช่และป่านางเสือ
ครับ
เสือสั่งฟ้า2มีใครบ้างที่ออกอีเวนต์บ่อยๆ
ครับ
อีเวนต์ในกรุงเทพที่เห็นก็จะมีอาเคลลี่ก็มีนะแต่ว่า
ครับ
สิ่งที่คุณผู้ชมอาจจะไม่ได้เห็นผ่านหน้าจอหรือผ่านออกมาเป็นข่าวนะคะก็คืออีเวนต์ต่างจังหวัด
ครับ ครับ
ที่เยอะมากดาราช่อง 7งานโชว์ตัวต่างจังหวัดเยอะมากนะเพราะว่าเป็นดาราภูธรต้องใช้
อ๋อ ครับ อืม
ต้องพูดตามความจริงแต่งานเยอะจริงๆ
ครับ ครับ
เขาบอกว่า
เออเออเออ
เป็นดารานอ
ครับ
พระเอกนอ
พระเอกเหรอ เฮ้ยจริงๆปัญหาส่วนเรื่องอีเวนต์ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงนะ เดี๋ยวอันนี้เป็นพระเอกเหรอ
มันเริ่มมาตั้งแต่พอคอแล้วตั้งแต่ดาราพอคอเจ้าแม่อีเวนต์แล้ว
ครับ ครับผม
ตั้งแต่ที่ถ่ายละครก่อนหน้านี้แล้วนฟกมฟ
เออเออเออ
ละครเรื่องนี้
จาระปอจริงหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ผู้ชมขายหลังอีก
เออเดี๋ยวเรามาซอเดี๋ยวเราว่ามาซิเออ
จริงๆอันนี้ฉันพูดนี่คือตัวอักษรย่อจริงทั้งหมดนะ
เออเออเออขออีกทีหนึ่งสิ
มัน เอาใหม่มันเริ่มในละครที่จบไปแล้วนะคะเรื่องนฟกมฟ
เขาว่า ครับ เออ
พระเอกนางเอกคู่นี้เคยเป็นคู่รักกัน
นฟกมว
เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวคนดูสับสนอย่าสินางเอกได้แก่พอคอ
นั่นเลยนะ เออ
ขนมอร่อยทีเดียว
ครับ
นะคะ
ครับผมครับ
กับพระเอกที่หันมาล่ำมากตอนนี้
ครับผมเออ
นะคะตั้งแต่ยุคนั้นแล้ว
อ๋อ
นะคะซึ่งอันนี้เพิ่งคุยกับช่อง7เมื่อวานนี้
ครับผม
สิบเกิน
เออเออเออ
ปุ๊บก็พอมาเป็นดาราตรงนี้เนี่ย
ครับ
ก็จะเขาด่าไปยันผู้จัดการเลยนะพี่ตุ๊ก้อ่ะ
โอ ครับผม
ซึ่งผู้จัดการเองก็รู้จัก
ผู้จัดการก็รู้จักเหมือนกัน
ดิฉันขอไม่พูดถึงแล้วกันเพราะว่า
อ้าวละ
มันก็ไม่ดี
เออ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 
นะคะเขาก็ด่าไปยันผู้จัดการอย่างที่หลายๆคนได้อ่าน Facebook ของพี่ตุ๊กตุ๊กตานะคะ
ครับ คุณผู้ชมครับมันปัญหานี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆนะฮะ
มันเลื้อรังมานานเอาต้องบอกเลยว่าเป็นมะเร็งดีกว่า
มันเรื้อรังจริงๆ ครับผมมันเรื้อรังจริงๆเหตุผลเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเนื่องจากว่า
เดี๋ยวจะมีของพี่คนหนึ่งพี่แอดตลาดพลู
ทำไมฮะ มีเหรอ
ใช่อันนี้ป้าแอดขึ้นโพสต์มาขอดูของพี่แอดนิดนึงค่ะ พี่แอดตลาดพลูนะคะบอกว่า
เดี๋ยวพี่แอดตลาดภูคือใคร
พี่แอดตลาดพลูเป็นคนที่ดูแลเรื่องกองถ่ายด้วยนะ
ครับ
คือเหมือนกับว่าเป็นคนเชิญสื่ออะไรเงี้ยเวลาเข้ากองอะไรต่างๆแกก็จะมาช่วยดูแลเรานะคะ
ครับ ครับ ครับ
เสียงบ่นของ
เหตุผลของดาราคราวนี้เนี่ยคงจะทำให้ดาราบางคนถึงกับสะดุ้งนะฮะแต่ว่าบางคนอาจจะไม่รู้สึกอะไรเพราะว่าความจริงแล้วปัญหานี้เนี่ยแก้ไม่ยากผู้ใหญ่ของช่องเนี่ยผู้จัดต้องรวมตัวกันบอยคอตนะฮะเหมือนอย่างที่นางเอกคนหนึ่งเคยโดนมาแล้วเพราะว่าเธอรับงานอีเวนต์มากจนกองถ่ายละครเสียหายนะฮะทำให้ผู้จัดหลายคนเนี่ยนะครับ
อ่านหน่อยสิ ค่ะ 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 โบกมือ bye bye
ใช่แล้วนะตอนนี้ชื่อเสียงเริ่มหายงานอีเวนต์ก็เริ่มหายไปด้วยนะฮะเดี๋ยวนี้นักแสดงดังๆบางคนเนี่ยรับงานทีละเรื่องนะเพื่อจะได้มีเวลาไปทำงานอย่างอื่นนะครับเพราะมันได้เงินมากกว่าเหนื่อยน้อยกว่างานแสดงตั้งเยอะเรื่องเงินไม่เข้าใครออกใครจริงๆคือ
ค่ะ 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 อันนี้ก็เป็นการแสดงความคิดเห็น
ละครเนี่ยเขาจะจ่ายเป็นตอน
แต่ว่าเป็นล้านนะ
อะไรนะ
เป็นล้านนะคะพระเอกนางเอกเป็นล้าน
โอ้โหแต่กว่าจะได้เงินพ่อ
ก็เข้าใจครับ
ต้องรอครับ
แต่อย่าลืมแอนขออนุญาตเถียงนะคะเดี๋ยวของพี่จิ๋มก่อนพี่จิ๋มก่อน
ครับ ครับที่พี่จิ๋มไม่ยุ่งเลยค่ะ
สะใจมากจ้ะ
พวกที่อยากดังอยากรวยแต่ไม่อยากทำงานเดี๋ยวมีเยอะมากเขามาเดี๋ยวนี้มีเยอะมากเขามาเพื่อสร้างชื่อเสียงไปหากินอาชีพอื่น
ค่ะ มาเข้าหน้านะคะจะบอกว่า
ครับ
ดาราคะช่อง7คะถ้าคุณไม่มีละครนะคะคุณจะไม่มีกระแสอะไรเลยที่จะมามีอีเวนต์
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าดาราอันนี้ขอพูดนะคะอย่างดาราที่ออกช่องภูธรเยอะๆเช่นช่อง 7ที่มันครอบคลุมประเทศเรามากๆเนี่ยนะคะคุณดังได้เพราะละคร
ครับ ครับ
ถ้าคุณไม่มีละครคุณดูดาราที่ไม่มีละครเช่นใครตอนเนี้ย
อืม อืม
ที่มีละครเช่น ปีใหม่สมมติรัตน์สมมติ
อืม
มีอยู่เรื่องเดียว
อืม
เปี้ยๆมีอีเวนต์ไหม
อืม แต่นั้นเขาติดความรักไม่เกี่ยว <laughs> เอาสวัสดี
ก็ไม่เกี่ยว ดาราที่ไม่มีละครเลย
แต่จริงๆจริงคือเขารับอีเวนต์จริงๆใช่
ที่ไม่มีละครเลยช่วยนึกหน่อยดิ
ต้องเอาสมมติเอาถ้าเอาช่อง7
ที่ไม่มีเอาอย่างช่วงอย่างที่ไม่มีละครเลยสิไม่เล่นละครเลยไม่มีเล่นละครอย่างเงี้ย
เอาไม่มีละครเลยเหรอเงียบไปเลยเหรอ โอ้โหเฮ้ยผม
อีเวนต์เขาก็จะน้อยลงอย่าลืมนะ
ว่ามีหลายคนอีเวนต์มันน้อยลงจริงๆใช่
แล้วที่สำคัญงานที่หนักกว่าอีเวนต์คืองานพรีเซนเตอร์ที่เป็นกอบเป็นกำ
ครับ
แบบได้รับเงินจริงๆเนี่ย
อืม
คุณต้องมีกระแสกับคนทั้งประเทศด้วยการเล่นละครทำให้คนดูติดและอินในบทละครนั้นต้องบอกว่าละครสำคัญนะ
ครับ แต่ว่าดาราบางคนอาจจะนึกเถียงคุณก็ได้นะ
มาเด็
ดาราบางคนอาจจะนึกเถียงคุณบอกว่าอ้าวลองนึกดูนะ
ว่า
ไปเล่นละครเนี่ยคุณบอกว่าได้เงินเป็นล้าน
ค่ะ ขออนุญาตกินน้ำ
กินน้ำโอ้โหแห้งด้วยมันเต็มเถียงด้วยได้เงินเป็นล้านนะแต่ว่ามันกว่าจะถ่ายจบ กว่าที่จะ on air
ค่ะ
ถ้าเทียบกับว่าอ่ะชิ่งมาสักวันหนึ่งวิ่งอีเวนต์ได้3งานงานละแสน
วันนั้นได้300,000ละอ่ะ
300,000ละ
แต่พอ
คุ้มกว่าไม่ใช่เหรอ
ละครคุณออกอากาศ
ครับ
อีเวนต์ทุกเป็นช่วงที่คุณพักพอดีถูกไหมฮะ
ครับ
อีเวนต์พุ่งเข้าชนคุณอีก
ก็ต้องรับละครเรื่องใหม่ไงตอนนั้นเอง
ใจเย็นดิ
<laughs> ครับ
แบ่งให้เป็นดิแต่ปัญหามันเกิดขึ้นตรงที่ว่าคุณรับละครซ้อนอีเวนต์
ครับ
เข้ามาถึงปุ๊บบ่าย 3 โมงเดี๋ยวหนูต้องรีบไปก่อนนะคะเดี๋ยวหนูเข้ามาใหม่
ใช่
และอ้าวแล้วกองที่เขาทำ
ใช่
breakdown ไว้แล้วอะ
ใช่ ใช่เลยครับ
คุณถ่ายละครคุณรู้
ครับผม <laughs> ใช่เลยครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เจอครึ่งทางดีกว่า
ถูกต้องนะฮะโอ้แซ่บ
นะ หลายๆคนอะเราถูกโอ้โหยิ่งละครเรื่องใหม่ช่อง7นะวันนี้ที่รอคอยเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวนะ
แซ่บมาก
ละครเรื่องใหม่ช่อง7เรื่องอะไรนะ
วันนี้ที่รอคอย
รีเมคเหรอ
รีเมค
พี่เบิร์ดเก่าอะนะ
ใช่
ใครมาเล่น
ตอนแรกเขาวางตัวนางเอกไว้ก่อนเลยนะ
เดี๋ยวนะ
ตอนนี้เหมือนจะมีการปลด
เหตุผล
อีเวนต์นี่แหละ
เฮ้ย ปลดเดี๋ยวนะตอนนั้นเนี่ย
พี่เบิร์ดกับพี่สี่เหลี่ยมค่ะ
พี่สี่เหลี่ยมเนี่ยนะฮะ แล้วแสดงว่านางเอกก็ต้องเป็นนางเอกใหญ่พอสมควรนะเพราะมันคือมันจะต้องมาแทนพี่สี่เหลี่ยมแล้วก็พี่เบิร์ด
ก็มันเหลือกี่คนล่ะในช่องอ่ะ
อุ้ยอ่ะปลดเหรอ
อาจจะมีการพิจารณาอยู่
เพราะว่าด้วยเหตุอีเวนต์เนี่ยเหรอ
หลังจากที่วัน fitting
ด้วยเหตุอีเวนต์เนี่ยเหรอ
ไม่ไป fitting
ชะ
นี่ไง
นี่เป็นเยอะมากดาราไม่คิดว่า fitting สำคัญไม่ฟันว่าโอ้วันจริงฮะผู้ฟังจะเป็น
เฮ้ยเราเลิกข่าวอื่นแล้ว อันนี้เพิ่งเมาส์มาเมื่อวานเลยกับสืบวงในเลยนะฮะ
ครับผม เดี๋ยวไปเช็คก่อน
ของช่อง7สีทีวีเพื่อคุณนะฮะ
ไปเช็คก่อนไม่เป็นไรแต่เรามีหลังไมค์กันอยู่ละ
คือวัน fitting เนี่ยนางมาแล้วแต่งหน้าทำผมแล้ว
แต่
แล้วไปแล้ว
ผู้จัดการอะต้องผู้จัดการ
ผู้จัดการเป็นแม่ไงคนเนี้ย
<laughs> เออว่ะ
แน่นอนละ
แซ่บว่ะ แน่นอนว่ะ อ่ะนะครับผมสองข่าวแรกก็มันเลยทีเดียวนะฮะ
ข่าวอื่นข่าวหวานๆเฮ้ย
ข่าวสะ โอ้โห
เรียก SMS ให้อีฉันหน่อยสิคะ
SMS 4642200
แต่ขอดูทวิตเตอร์ซิมีใครดูอยู่หรือเปล่ามีใครด่าฉันหรือเปล่า
นะฮะ SMS 4642200นะส่งกันเข้ามาแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดอัปเดตในส่วน
ค่ะ
ของเฮียSMS ด้วยขอให้
ใจเย็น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 
คาคอเลยนะครับเจอเรื่องนี้ไป SMS ของเรานะฮะมาตอนนี้นะ
ไม่มีใครด่ามาฉันรอดละ